ไร้สายจีนครับ ยี่ห้อ CANLIDI นะครับ ราคาซื้อใช้เหรียญลดนะครับ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ราคาจริงอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ รูปแบบดีไซน์ออกมาออกแบบมาได้ดีนะครับ สีแดงดำนะครับ ใช้งานได้ สาม ระบบนะครับ ก็จะมีโหมดขันสกรู เจาะธรรมดาแล้วก็เจาะกระแทกปูนนะครับ หัวจับก็จะเป็นแบบเหล็กนะครับ ปรับ torque ได้ ยี่สิบ ระดับนะครับ ด้านหลังก็จะมีแผ่นเหล็กกันกระแทกครับ ส่วนด้ามจับก็จะมียางหุ้มนะครับ สีดำนะครับ มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะมีบอกยี่ห้อชื่อรุ่นแรงบิด และก็ใช้แบต ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ มอเตอร์เป็นแบบ brushless นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้ได้ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ยี่ห้อพัมกินหรือยี่ห้ออื่น ทรงเป็นแบบมากิต้านะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ มาฟังเสียงกันเลยครับ สามารถปรับความเร็วได้ครับ สองระดับครับ มีเบอร์หนึ่งและก็เบอร์สองครับ เบอร์สองก็จะแรงกว่าเบอร์หนึ่งนะครับ การใส่ดอก การใส่ดอกสว่านเป็นแบบบิดล็อกนะครับ สามารถ ใส่ดอกได้ง่ายนะครับ มาทดสอบการใช้งานเลยครับ เจาะไม้ด้วยสกรูยาว สาม นิ้ว ไม้ที่เจาะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้แห้งนะครับ ก็ถือว่าเจาะเข้าได้ดีครับ แรงบิดในการเจาะเข้าครับ ถือว่าดีเลยครับ สำหรับตัวหัวสกรูที่เป็นแบบชนิดอื่นๆครับ ที่เป็นแบบเจาะเหล็กแล้วก็เจาะไม้ชนิดอื่นครับ ก็คงน่าจะสามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ ว่าตัวนี้ใช้ดอกที่เป็น สาม นิ้วกว่าครับ สามนิ้วครึ่งครับ เจาะไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ เจาะเหล็กฉากหนา สาม มิลนะครับก็สามารถเจาะได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความคมของดอกสว่านด้วยนะครับ แล้วก็มาทดสอบเจาะปูนนะครับ ก็สามารถเจาะได้ครับ สำหรับผนังปูนที่ไม่แข็งเกินไปนะครับ ก็ถือว่าคุ้ม คุ้มค่าราคาในการซื้อมานะครับ สำหรับคนที่ต้องการซื้อสว่านในราคาที่ไม่แพงมากเกินไปนะครับ